สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้นำเทคนิคการสร้างมิติและวิเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็ได้รับการตอบรับนะฮะจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากด้วยหลักการนะฮะและประสบการณ์จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เพื่อนสมาชิกครับไม่ว่าเพื่อนสมาชิกนะฮะจะนำรถรุ่นไหนปีไหนค่ายไหนนะครับการติดตั้งก็มาตรฐานเดียวกันนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผมขอต้อนรับลูกค้าท่านนี้นะครับได้นำรถ Toyota Corolla Altis นะฮะได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ทำการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับขั้นตอนนะฮะและเทคนิคการสร้างมิติและเสียงนะครับเดี๋ยวตามมาชมด้านในเลยนะครับหลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ ได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับและติดตั้งนะฮะแผ่น damp บริเวณที่แผงประตูนะครับ ก็ได้รับการตอบรับนะฮะจากเพื่อนสมาชิกนะฮะเป็นจำนวนมากนะครับ การติดตั้งยังไงนะฮะให้เสียงมีมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่น damp ก็ดีนะครับเราต้องติดให้ถูกที่ให้ถูกทางนะครับถ้าเราติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับเสียงที่ได้นะก็ได้แค่ระดับหนึ่ง นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับผมเป็นลำโพงแยกชิ้นนะฮะอยู่ในตำแหน่งเดิม นะครับเพื่อนสมาชิกครับ 80-90% นะฮะรถในบ้านเรานะครับลำโพง MidRange อยู่บริเวณที่แผงประตู ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange และแผ่น damp ที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราติดตั้งให้กับรถ Toyota Altis นะครับตามมาชมนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านขวามือผมตรงนี้นะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเลือกแผ่น damp นะครับของยี่ห้อ Caribass นะฮะเราพูดถึงยี่ห้อนี้นะครับน้ำหนักเบา นะครับยืดหยุ่นตัวได้ดีและที่สำคัญนะครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับทำการ damp บริเวณที่แผงประตู นะครับ และเพื่อนสมาชิกนะฮะสังเกตดีนะครับที่ขึ้นลายนะฮะตามโครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสายขึ้นลายตาม body ตรงนี้แสดงว่าเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศนะครับ และทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นนะครับ เพื่อให้เจ้าแผ่น damp เนี่ยกับโครงสร้างที่เกาะกันได้ดีอีกมากขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ส่วนรูเป๊กก็ดีนะมีเครื่องไม้เครื่องมือฮะในการเจาะรูเป๊กนะครับ เราไม่ใช่นะฮะจะใช้คัตเตอร์นะครับ วนไปวนมาเจาะรูขาดสิครับตรงนี้นะฮะผมบอกได้เลยนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับให้เหมาะสมกับชิ้นงาน นะครับ ส่วนตัว Passive Crossover นะฮะตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเราเลือกตำแหน่งบริเวณแผงประตูเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนไม่ว่าจะเป็นการไวสาย เห็นไหมครับค่อนข้างเป็นระเบียบทีเดียวนะครับ และส่วนเจ้าลำโพง MidRange นะครับก่อนที่เราจะติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange นะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมรถ Toyota Altis คันนี้นะครับ นี่ครับสร้าง spacer นะครับและได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เข้าไป และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคการติดตั้ง Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อการบล็อกเสียงนะครับเพื่อการลดความสูญเสียของเสียงหลังจากที่ได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับ tweeter นะครับอยู่ในตำแหน่งเดิม ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Toyota Altis คันนี้นะครับเดี๋ยวตามมาชมนะครับหลังจากที่ผมนะฮะได้พาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ก็ดีนะครับติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะฮะในรถ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและขั้นตอนต่อไปนะครับในการติดตั้งนะครับเจ้าตัว processor นะครับเจ้าตัวนี้เจ้าตัว DQ นะครับของค่าย Pioneer นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับในการติดตั้งนะฮะอยู่บริเวณนะฮะฝั่งคนนั่งนะฮะใต้เบาะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการนะครับยึดกล่องเจ้าตัว processor ยึดอย่างแน่นหนาตรงนี้นะครับ ตัวน็อตไม่สั่นคลอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดหมวดหมู่สายเข้าระเบียบเห็นไหมครับสวยงามทีเดียวนะตรงนี้ในการเก็บงาน ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาทดสอบมิติและเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวตามมาฟังเลยนะครับหลังจากที่ผมนะครับพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange นะครับเราติดตั้งยังไงครับที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์และเพื่อนครับผมเคยเรียนให้เพื่อนสมาชิกทราบครับเราติดให้ถูกที่ให้ถูกทางถ้าเราติดไม่ได้มาตรฐานนะครับเสียงก็ได้ที่ระดับหนึ่งนะครับและทำการ damp บริเวณแผงประตูตรงนี้ก็สำคัญนะครับเรามีนะฮะตรงนี้นะครับได้ทำการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นเพื่อในการยึดเกาะต่อโครงสร้างได้ดีไม่มีโพรงอากาศ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับและขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งนะฮะ sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับเดี๋ยวตามมาชมนะฮะ เราจะมาดูเลยนะว่าการติดตั้งได้มาตรฐานจะเป็นยังไง ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนท้ายนะครับผมในรถ Toyota Corolla Altis นะฮะ ตรงนี้นะครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับเราสามารถนะครับวางสัมภาระสิ่งของได้ปกติ นะครับนะครับส่วน sub อยู่นี่นะครับ เปิดให้เพื่อนสมาชิกดูครับผมนี่ครับ ก่อนที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับก่อนที่เราจะติดตั้ง sub หลุมยางอะไหล่นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการปูพื้นฐานไว้บริเวณรอบหลุมนะคะโดยการใช้แผ่น damp ของยี่ห้อ Caribass นะครับ ตัวยี่ห้อนี้นะฮะน้ำหนักเบายืดหยุ่นตัวได้ดีและที่สำคัญนะครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับทำการติดตั้งเข้าไป และที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะฮะที่ขึ้นลายนะครับขึ้นลายตรงนี้ นะครับบริเวณทั่วแผ่นนะครับแสดงว่าเจ้าแผ่น damp นะครับ กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีนะครับส่วนเจ้าตัว sub นะครับไม่ว่าจะเป็นการวายสาย นะจัดสายเป็นหมวดหมู่ นะครับเป็นระเบียบเดียวนะครับตรงนี้สวยงามนะครับ เราพูดถึงเจ้า sub ตัวนี้นะครับของยี่ห้อ Caribass นะครับผมเห็นไหมครับรุ่น SQ 500 เห็นไหมครับชื่อก็บ่งบอกแล้วฟังสไตล์ SQ นะครับตู้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับเสียงเบสที่แน่นๆอมด้วยความนุ่มนะผมบอกได้เลยนะครับตัวนี้ผมจัดให้กับลูกค้าหลายๆท่านแล้วนะครับไม่มีลูกค้าท่านไหนนะครับที่แบบจะผิดหวังเลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพูดเสร็จตรงนี้รีวิวเสร็จนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะฮะเราลองมาทดสอบนะครับการทำงานของเจ้าตัว sub หลุมยางอะไหล่นะครับผสมผสานกับเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมชุดหน้ากับชุดหลังนะฮะผมเชื่อได้เลยว่าเสียงเบสที่นุ่มๆนะครับเบสลอยมาด้านหน้านะครับไม่ทับลำโพง MidRange แน่นอนเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและเสียงด้านในกันเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงานของผมนะครับได้ทำการติดตั้งนะครับเป็นระบบเครื่องเสียงหรือว่าติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ก็ดีนะครับหรือการติดตั้ง sub ที่หลุมยางอะไหล่ก็ดีแล้วครับตรงนี้นะฮะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับการติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์ตรงนี้นะครับหัวใจสำคัญนะครับอย่ามองข้ามนะครับตรงนี้เราต้องติดตั้งยังไงนะครับเพื่อในการ maintenance บริเวณห้องเครื่องนะครับตรงนี้นะครับเราต้องมีพื้นที่ให้เขาในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับหรือว่ารถปีไหนค่ายไหนครับการติดตั้งตัวแผงฟิวส์ตรงนี้จะไม่เหมือนกันเราจะหาตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นรถ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ ด้านซ้ายนะครับ ฮะ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก่อนติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์นะครับทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการสร้างนะฮะเจ้าตัวเพจขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับเจ้าตัวแผงฟิวส์นะครับยึดอย่างแน่นหนานะครับไม่สั่นคลอน ไม่ว่าจะเป็นการจัดหมวดหมู่สายนะครับเห็นนะครับเป็นระเบียบทีเดียวครับสายเข้าขั้วแบต เห็นไหมครับค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับตรงนี้ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange และทำการ Damp บริเวณที่แผงประตูที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวตามมาชมด้านในเลยนะครับ
ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับและได้ทำการติดตั้ง sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับให้กับรถ Toyota Altis คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับต้องการเวทีเสียงนะครับบนแดชบอร์ดนะฮะรายละเอียดเสียงนะฮะดนตรีนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับหรือตัว DQ นะครับของค่าย Pioneer นะครับหน้าที่ของเขานะครับเพื่อการนะฮะนำสัญญาณจาก front ตัวนี้นะครับเพื่อมาประมวลผลและวิเคราะห์การปรับแต่งเสียงขึ้นมาใหม่นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวปรับแต่งค่าเจ้า parametric ก็ดีนะครับในการปรับแต่งค่าว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะฮะรายละเอียดมิตินะครับฟังไปพร้อมๆกันนะครับตรงนี้นะครับค่อนข้างผ่อนคลายทีเดียวนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาทดสอบมิติและเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและเสียงกันเลยนะครับ แล้วคอยสังเกตดีนะครับการทำงานของเจ้าตัว sub หลุมยางอะไหล่นะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับเบสแน่นนุ่มไม่ล้นมาทับเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังแน่นอนนะครับตามมาฟังนะครับ
I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going through. When it comes to love, there's no easy answer. Only you can say what you're gonna do.
หลังจากที่เพื่อนสมาชิกนะฮะได้ฟังพร้อมผมใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าการทำงานเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังนะครับผสมผสานกับตัว sub หลุมยางอะไหล่นะครับเพื่อสร้างเวทีเสียงเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหผมฟังนะเสียงเบสนี่แบบลอยข้างผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้คนร้องอยู่ center เลยนะครับ เสียงนี่หวานเฉียบนะครับไม่บาดหูนะครับ ฟังเนี้ยโอ้โหผมรู้สึกผ่อนคลายได้บรรยากาศนะครับ แหมเจ้าของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวได้ขึ้นมาทดสอบในเวทีเสียงตรงนี้ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนสมาชิกต้อง ปลื้มนะครับได้งานติดตั้งดีๆกลับบ้านด้วยนะฮะตรงนี้ผมบอกเลยก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกนะฮะท่านใดนะสนใจงานติดตั้งดีๆนะครับเหมือนเจ้าของรถคันนี้ที่นำรถ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับอย่าลืมครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์ท่านจะได้ทีมงานติดตั้งงานดีๆนะครับแบบนี้นะฮะช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ